ครับนี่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 คือรองเท้าของเด็กๆในออฟฟิศนะครับที่มันยับเยินเหมือนกับของก้าวครับผมแต่เราทำมันฟื้นคืนชีพมาเหมือนกับนกฟีนิกซ์เหมือนกับสาวซิงได้ไหมมาทำการ repair กันครับ
แค่นี้ เหมือนเสกออกมาใหม่จากคลังโอ้โหคู่นี้อ่ะอันนี้คือใส่จริงดำไม่ได้ overclaim ดู นี่คู่นี้ใช้จริงฝรั่งนะไม่ได้ไปลุยโคลนไม่ได้อะไรนะปั๊บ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 เป็นไงคนขัดยังตกใจแล้วทีนี้ใครเป็นคนขัดทั้งหมดให้คนออฟฟิศครับเนี่ย
พี่ไง นั่งแล้วเนี่ย
ไปลุยกันเดี๋ยวมาดูตอนสุดท้ายนะครับ before after เข้าสู่ช่วงโฆษณาครับไป insert สวยๆ
หลายคนถามว่าพี่ทำงานอย่างนี้ไม่เหนื่อยนะครับ
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้คลิปแต่ละคลิป ทุกคนครับผมเปลี่ยนใจละจะขัดให้ทุกคนอย่างละข้างเดียวพอข้างก็เอาไปขัดเองที่บ้านนะครับ
นี่เป็นรองเท้าระดับแบบ6 เดือนปีนึงพลัสแล้วนะเพราะว่าดูจากยางนะครับไม่เหลือแล้วฝั่งนี้ไม่ได้ล้างฝั่งนี้นี่คือบางคู่นี่เหมือนกับใหม่แกะกล่องเลยนะเนี่ยใหม่เอี่ยมเป๊ะเลยทรงได้เลยนี่ยางดอกไม่เหลือนะก็คือทรงยังได้สีเหมือนกับใหม่แกะกล่องเลยมันไม่มีอะไรทำลายรองเท้าเราได้ครับผมที่ดีสุดใส่ได้แบบไปได้ทุกที่ไม่มีคำว่าเก่าขัดแล้วมันกลับมาใหม่เหมือนเดิมคืนชีพเหมือนฟีนิกซ์ครับคุณมีเรื่องครับแอตตา
ไม่ใช่พี่